ไม่พูดไม่ได้จริงเมื่อวานเราแบบนั่งคุยกับพี่เชอร์พี่เชอร์ตั้งแต่ไปถ่าย
ใช่
เอส แอล อาร์ มานี่คือมีพัฒนาการก้าวกระโดด
ใช่ เดี๋ยวนี้เขามารู้จักมุมกล้องแบบถ่ายตัวเองจากเงาสะท้อนแล้วนะเออ
ก้าวกระโดด ใช่ ใช่เดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าแบบอย่างนี้นะทุกคนแบบอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าก็ยังไม่มีเพื่อนถ่ายให้อยู่ดี
ไม่ไม่
งานเดียวเยอะไงแบบว่าเออ
ไม่ เขาเขาอาจจะเกรงใจที่จะเรียกเพื่อนไปถ่าย
ใช่เพราะว่าเมื่อวานอ่ะอ่ะเมื่อวานเชอเป็นคนถ่ายรูปให้แก้วรูป
อ่ะแล้วตรงเนี้ยแอดังเลยนะ ดูออกหมดแล้ว
รู้เลยนะว่าเป็นชาวบ้าน
ไม่มี
เออไม่
ดูออกหมดแล้ว
พูดเฉยๆไม่ได้อวดพูดเฉยๆอ่ะเหมือนอวดเลยเหรอ
ต่อค่ะต่อค่ะต่อค่ะ
พูพูดเฉยๆจริงๆแล้วทีนี้
โอ้โหไม่รับรู้
ทีนี้แก้วพี่ก็ถามว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีแต่รูปเซลเห็นมันเซลฟี่อยู่หน้าห้องแต่งตัวใช่ไหมก็เลย
เซลฟี่
อืม
แบบ ไม่เป็นไรพี่แบบชอบถ่ายเองหนูชอบถ่าย
ไม่เขากำลังแบบอินกับการแบบพัฒนาการก้าวกระโดด
ใช่แบบว่าแบบชอบถ่ายเองเพราะว่าเป็นคนแบบไม่ชอบแบบให้คนมาถ่ายรูปให้อะไม่ชอบไปรบกวนแบบเอ้
อ่
นั่น
ยถ่ายรูปให้ห
า
แหละ
น่อยอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลอะเกรงใจ
ใช่ขี้เกรงใ
ใช่เขาเป็นคน
อันที่สองคือ
จ
ขี้เกรงใจ
กำลังอินว่าแบบเฮ้ยช่วงนี้ฉันเซลฟี่สวยว่ะอย่างเงี้ยอ่าคุณอาริกุลอยู่ดูอยู่ไหมคะ
<laughs> ตัวไม่มาแต่ไฟเขาก็ถึงครับนะอืมลามทุ่ง
ใช่ เออ